สวัสดีครับพี่ชายครับ
สวัสดีครับน้องชาย
และก็สวัสดีท่านผู้ชมทุกๆท่านนะครับ ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่อง
คุณชายขายที่ครับ
คุณชายขายที่นะครับ วันนี้นะครับเรายืนกันอยู่ริมถนน สามศูนย์ห้าสอง นะครับ
ครับ ตรงนี้เนี่ย เราวิ่งมาจากทางหน้าด่านเขาใหญ่นะครับเลี้ยวซ้ายมาเนี่ยก็คือถนนเส้น
ครับผม
สามศูนย์ห้าสอง ที่จะมุ่งหน้าสู่วังน้ำเขียว
ครับผม
นะครับด้วยระยะทางประมาณ ห้า กิโล ก่อนถึงคีรีมายาเขาใหญ่นะครับ ที่ดินแปลงนี้เนี่ยอยู่ในโครงการ The Co Mountain ซึ่งอยู่ทางฝั่งขวาของถนนเส้น สามศูนย์ห้าสอง นะครับ
ครับผม
ถนนเส้นนี้เนี่ยเป็นถนนเส้นที่มีความเจริญมากๆนะครับ
ครับผม
ฝั่งตรงกันข้ามของโครงการ The Co Mountain เนี่ยก็คือเขาใหญ่ไอหนาว แล้วก็ครัวบ้านแม่นะครับ
ครับผม
ถัดไปหน่อยก็จะเป็นครัวกำปั่นนะครับ ร้านอาหารชื่อดังของเขาใหญ่นะครับ แล้วก็จะเป็นร้านอาหารอีกเยอะแยะไปหมดเลยสองข้างทางนะครับ โครงการนี้เนี่ยต้องบอกว่าอยู่ติดกับคีรีมายาเลยนะ
ครับ
พื้นที่บางส่วนเนี่ยใช้รั้วเดียวกับคีรีมายาเลย ภายในโครงการนี้เนี่ยนะครับ จัดสรรที่ดินแบ่งขายเนี่ยสี่สิบกว่าแปลงนะ ปัจจุบันนี้เนี่ยขายหมดแล้วนะครับ ก็มีบ้านพักตากอากาศของคนกรุงเทพที่มาสร้างไว้แล้วเนี่ยอยู่หลายหลังเลยทีเดียว เราประมาณว่าน่าจะมีเกือบเกือบยี่สิบหลังนะ
ครับผม เรียกง่ายๆก็คืออยู่ฝั่งเดียวกับคีรีมายา เทควิวเดียวกันเลยกับคีรีมายา
ใช่ ใช่แล้วครับน้องชายนะครับ
นะครับ
เราเดินมาจาก ด้านหน้าโครงการนะครับ เข้ามาเนี่ยด้วยระยะทางประมาณ ห้าสิบ เมตร
ครับผม
ก็จะถึงที่ดินแปลงที่ เรากำลังจะพาทุกท่านมาชมแล้วล่ะครับ
ครับ
ที่ดินแปลงนี้เนี่ยเข้ามาแล้วจะอยู่ฝั่งทางด้านซ้ายมือนะครับ ลักษณะที่ดินเนี่ยปัจจุบันนี้เนี่ย เป็นที่ดินเปล่านะครับ มีท่านเจ้าของเนี่ยปลูกต้นไม้เอาไว้ เป็นไม้ยืนต้นขนาดใหญ่เนี่ยเอาไว้บางส่วนนะครับ ลักษณะที่ดินเป็น สี่เหลี่ยมผืนผ้านะครับ ที่ดินเนี่ยปรับถมไว้แล้ว ก็คือสามารถที่จะมาปลูกสร้างบ้านได้เลย ความสูงจากระดับพื้นถนน สำหรับที่ดินแปลงนี้เนี่ยก็คือท่านเจ้าของถมไว้ประมาณห้าสิบเซน
ครับผม
นะครับน้ำไฟถึงอยู่แล้วนะครับติดถนนสองด้านที่ดินเนี่ยหันหน้าไปทางทิศเหนือ ด้านท้ายที่เนี่ยทางทิศใต้เนี่ยก็จะรับวิวเขาใหญ่
นะครับ
ได้ได้ วิวแบบเต็มเต็มตาเลยทีเดียวครับ
ใช่ครับ แบบที่ท่านผู้ชมกำลังชมในกล้องตอนนี้เลยนะครับ ด้านทิศใต้เนี่ยนะครับ ก็จะเห็นวิวเขาใหญ่ที่เป็นเขาใหญ่เต็มๆเลยนะครับ
ครับด้านหน้าของที่ดินแปลงนี้เนี่ยนะครับติดถนนเนี่ยสามสิบแปดเมตร
ครับผม
นะครับก็จะเป็นด้านยาวนะส่วนด้านกว้างเนี่ย ก็ติดถนนยี่สิบหกเมตร
ครับผม
พื้นที่ของที่ดินแปลงนี้เนี่ยหนึ่งร้อยแปดสิบตารางวานะครับเอกสารสิทธิ์เป็นโฉนด
ครับ
ท่านเจ้าของเนี่ยเปิด ราคามาที่ตารางวาละ สองหมื่นเจ็ดพัน บาทครับผม
ครับผม
สำหรับที่ดินในโครงการตรงนี้เนี่ยปัจจุบันเมื่อกี้ตามที่เรียนให้ทราบแล้วว่าขายหมดแล้วนะครับ ค่าใช้จ่ายส่วนกลาง
ครับ
นะครับสำหรับ ที่ดินแต่ละแปลงเนี่ยก็คือคิดเป็นต่อตารางวาอยู่ที่ประมาณสิบบาทต่อตารางวาต่อเดือน
สิบบาทต่อตารางวาต่อเดือนนะครับ
นะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยที่ดินแปลงนี้เนี่ยค่าใช้จ่ายส่วนกลางต่อปีเนี่ยก็จะอยู่ที่ประมาณ สองหมื่น กว่าบาทนะครับประมาณ สองหมื่นหนึ่งพัน
ครับ
ที่ดินในโครงการนี้เนี่ยผมว่า น่าจะมีร่วมๆประมาณสักสิบปีได้แล้วแหละต้นไม้แต่ละต้นเนี่ยถ้าเราสังเกต สูงใหญ่ให้ร่มเงามีความร่มรื่นมากๆนะครับ
ครับ
เอาละครับก็
ฝากเอาไว้อีกหนึ่งแปลงนะครับสำหรับที่ดินจากช่องคุณชายขายที่นะครับ ถ้าสนใจที่ดินแปลงนี้นะครับ ก็ติดต่อมาได้เลยที่เบอร์
ศูนย์ หก สี่ เจ็ด เก้า เจ็ด แปด เก้า เจ็ด แปดครับผม
ครับผมแล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ช่องคุณชายขายที่ไว้ด้วยนะครับทั้ง
เพื่อที่จะได้ไม่พลาด
ครับผม
ที่ดินดีๆจากช่องคุณชายขายที่ในคลิปต่อๆไปนะครับ
ครับผม ครับผมทั้งใน YouTube แล้วก็ใน Facebook Fanpage นะครับ สำหรับวันนี้นะครับ พี่ชายและน้องชายต้องขอกล่าวคำว่า
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ